สวัสดีครับผมพี่น้องครับ สวัสดียามมื้อเช้านะครับ ผมตอนยามมื้อเช้าก็ออกมาทงรอทาคือเก่านะครับ ผมมาเบิ่งความงามของข้าวนะครับ มาเบิ่งน้ำที่ขึ้นหลายไปนะครับ น้ำเนี่ยขึ้นมาแตะโดนแล้วนะครับ แต่ว่าก็บ่ท่วมผมนะครับ แต่ว่ามันจะท่วมข้างล่าง เดี๋ยวผมถ่ายภาพบรรยากาศนะครับ ท่งไฮ่ท่งนา ข้าวที่ผมเฮ็ดรุ่นหมู่มันงามส่ำใดนะครับ ถามเบิ่งครับพี่น้อง ก็นี่นะครับ ข้าว โอ้ย งาม สวยงามมาก เอาลงไปก็ท่วมหัวพอดีครับตอนนี้ <laughs> ครับ ท่วมหัวพอดี สูง งามหลาย โอ้ มีคนมาใส่เบ็ดพร้อมนะครับนี่ เบ็ด บ่เป็นหยังครับ หาอยู่หากินครับ ครับ โอ้ย ข้าวนี่มันสะออนพี่น้อง พุ่นครับของผม อู้น ขึ้นไปฮอดซื่อพุ่นนะครับ หม่องพุ่น ของต้นขามนี่ครับเนี่ย ต้นขามนี่ แล้วก็ตรงมาพี้ปุ๊บ แล้วก็ลงมาพี้นะครับผม 8-9 ไร่พี่น้องตัวนี้ หน้าตรงนี้นะครับ จะมีโนน นี่โนนจอดรถนะครับ แต่เสียโนนเถียงนาอยู่ โอ้ย เบิ่งบรรยากาศครับ แล้ววันนี้มาเบิ่งด้านล่างนะครับผม ที่น้ำท่วมแล้ว อันนี้จะเป็นนาข้างล่างนะครับผมนี่ ที่น้ำมาท่วม อันนี้คือข้าวนาปังนะครับ พี่บัวพันธุ์ครับผม อันนี้คือข้าวนาปังนะครับ เด้อนี่ ที่มันออกรวงนะครับ ถ้าสมมติว่าน้ำบ่ท่วมตัวนี้ เพิ่นลงรถลงเกี่ยวแล้วครับนี่ นี่ครับ อันนี้นาเพิ่นอยู่ใต้ผมครับนี่ คันเพิ่นท่วมหมู่นี้แล้วๆ เพิ่นจะสิขึ้นไปท่วมของผมนะครับ แต่ว่าข้าวนาปีพุ่นเพิ่นก็ยังพอได้อยู่เด้อครับนั่น ฝั่งพุ่นก็ท่วมมาแล้ว อู้น ขาวๆ พุ่น อ้าวพุ่น ขาวๆ พุ่น คือน้ำท่วมมาหมดแล้ว หมู่นี้น้ำยู่ขึ้นมาครับนี่ เบิ่งนะครับนี่ อันนี้คือข้าวนาปัง ถ้าน้ำไม่เพิ่มขึ้นก็สามารถที่จะเก็บเกี่ยวได้อยู่ แต่ถ้าน้ำขนาดนี้ก็คงรอน้ำลดอย่างเดียวครับ นะครับผม ตอนนี้ก็เป็นอาหารปลาไปซะก่อน <laughs> ครับผม ก็เสียหายหลายครับผม เพราะว่ามันออกรวงแล้ว ออกรวงแล้วนะครับ แก่แล้วล่ะครับตอนนี้ แต่ว่าลดลงเกี่ยวบ่ได้นะครับ นี่ความเสียหายนะครับของเกษตรกรชาวนาของเรานะครับ ได้ผลผลิต ช่วงสิได้ผลผลิตแล้วเด้ครับนี่ ครับ ถ้าฝนตกลงมาอีกก็ท่วมแน่ๆ ครับผม ตอนนี้ก็ยันพร้อมนี่นะครับผม หมู่ใดที่มันออกรวงแล้วแก่แล้วนะครับผม ลมมา ล้มลงใส่น้ำก็เสียหาย นี่ครับ เสียหายหมดเลย เกือบหมดนะครับ เสียหาย ครับ เสียหาย ครับ หมู่ใดที่ล้มลงนี่เสียหายหมดเลยครับ ครับ มันก็มาไล่นกไล่หนูเนาะ นกพิราบลงนี่ บุ้ย อย่างหลาย อันนี้คือฝั่งนี้ ข้ามมานี่จะเป็นนาผมนะครับ นี่ อันนี้คือน้ำ น้ำขึ้นจูขึ้นมาพอดีแหละครับ บ่ได้กันนะครับ บ่ได้กัน นี่ บ่ได้กันน้ำ อันนี้คือท่อระบาย อันนี้คือท่อระบายน้ำนะครับผม แต่ว่าตัวนี้มันอยู่กันนะครับ ปองน้ำ อุ้ย เขาสะออนเขาเด้ สะออน สะออนเขาแฮง งามนะครับ ก่อน อุ้ย ปีนี้เราหญ้าก็ถามว่ามีบ่ มีอยู่นะครับ ครับ นาผมมีฮอดเสาไฟฟ้าเด้อพี่น้อง น้ำถึงไร่ไฟถึงนาเด้อ นี่ ไหน เหมือนครับ ลงไปทางห้วยคะคางฝั่งโน้นนะครับ เนี่ย ปองน้ำอยู่ฝั่งนี้ ปองน้ำนะครับผม แต่ว่าเลี้ยวบ่เห็นดอกตอนนี้ นี่คือหลักนะครับ น้ำลงไปอยู่ อันนี้คือนาปัง นาปรังฝั่งนี้ที่ถอกแล้วนะครับผม ที่ออกรวงแล้วนะครับผม ได้เกี่ยว คันบ่มีน้ำท่วมก็ได้เกี่ยวแล้วนะครับ เก็บเกี่ยวแล้ว อันนี้เป็นนาปี นาปี นาปีนะครับผม นี่ นาปี บ่เสียหายนะครับผม นาปีนี่ยังพอได้อยู่ครับ นี่เป็นเฮ็ดเป็นแนวไว้แต่เฮ็ด นี่ครับ ก่อนปีใหม่หรือหลังปีใหม่นี่ละ ไปเฮ็ดไว้ก็ก่อนปีใหม่ ก็ก่อนปีใหม่ ผลผลิตจะสวย งดงามจังหน่อย แต่เพิ่นก็ต้องทิ้งดินไปก่อนนะครับ ตากดินไปก่อน โอ้ย พี่น้อง ยามสิได้แล้วมาเสียหายนี่ มันแก้ไขบ่ได้แล้วเด้ ครับผม สะออนเขาเจ้าของพี่น้อง สะออนคัก น้ำถึงไร่ไฟถึงนา เป็นงามคักซะ สะออนเด้พี่น้อง เนี่ยครับ ให้เบิ่งบรรยากาศเด้อครับ เขาบ้านเฮา เขานาปี อันนี้ก็มีเขานา อันนี้เขาว่าเขาแกมนะครับนี่ เขาแกม เขาแกมคือเขานาปังนะครับ เขาดีดเขาเด้งนะครับผม นี่ครับ แกมนะครับ เขานาปังแกม คลิปนี้ก็ให้เบิ่งบรรยากาศนะครับผม ท่งไฮ่ท่งนา ส่ำนี้สากอนนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้เพียงส่ำนี้ สวัสดีครับ